หลักหลักการทำงานกกตเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อย
อืม
นะเดี๋ยวพอโดนไปเอาเปลี่ยนนะเดี๋ยวพอโดนวิพากษ์วิจารณ์หน่อยนะเอาเปลี่ยนอีกแล้ว
อืม
นะครับ ไอ้ตรงนี้แหละไอ้หลักที่ต้องการเลือกสุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ยมันจึงไม่เกิด นะเพราะแต่ละคนทำก็ไม่รู้ทำยังไงให้ให้ให้ ให้ให้เป็นธรรม
ครับ
นะครับ ปัญหาเพราะฉะนั้นการเมืองที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยหลังหลังหลังเลือกเนี่ยนะครับผมว่า เราเรายังไม่รู้หรอกว่าใครจะได้รับเลือกเข้ามา
ครับ
นะแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือเดี๋ยวมันจะมีการปรับพฤติกรรม
อืม
พอเข้าเนี่ยนะที่บอกว่าต้องการจะเอ่อหาคนอิสระนะไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง พอเข้ามาจริงเดี๋ยวมันจะปรับตัว ผลประโยชน์เข้ามาความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ความสัมพันธ์ในกลุ่มการเมืองตรงนี้แหละมันมันจะปรับเองว่าใครจะอยู่กลุ่มไหนแล้วเดี๋ยวมันก็จะมันก็เลือกข้างกันอีกอะเข้ามามันก็เลือกข้างกันอีกอะถึงแม้จะดูดีแรกนะผมก็
อืม
เห็นมาหลายครั้งแล้วไอ้ไอ้แบบเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
บอกได้ว่า มันก็เลือกข้างกันนะครับสวก็อยู่ที่ว่าเข้ามาแล้วใครจะอยู่ข้างไหนเดี๋ยวไปเลือกกันทีหลังอีกนะครับอันนั้นมันก็จะเป็นอย่าง
ครับ อืมอืมอืมอ่ะพอดีจริงๆวันนี้เราเราล้นเวลามานิดนึงแล้วนะฮะแต่ว่าผมขออนุญาตทั้งสองท่าน